อันนี้ตัวเก่า ตัวเก่าถอดเพลาถอดล้อออกมาแล้ว ไปเปลี่ยนให้ตัวใหม่ นี่ปูนปูนพิเศษ
ยังใหม่
แหมมาตัวนี้พี่ดมยังไง อันนี้ กระทะใหม่ ฉาบปูน ปูนทนความร้อน นี่
ต้องอัดของหูแล้วก็ตัว
เปลี่ยนเพลาเปลี่ยนล้อขึ้นมาใหม่มันจะพอดีกับรางมัน ที่มันติดมากับของใหม่นี้มันไม่พอดี ปลดเอาตัวเก่ามาใส่เอาตัวใหม่ออกไป มันถึงพอดีกัน
ไปนอจะได้ไปลองก้อนหมูนี่เนาะ
เด็กใหม่ๆผมยังออกไปอยู่ก่อนเนี่ย นี่เดี๋ยวก็จะจับผมยัดผมเนี่ย
เขาลากขึ้นมานี่เลยนี่
นั่งอยู่เนี่ย
เขาเอาไม้ออกไปแล้ว ลากขึ้นลากลงตรงนี้เอาไม้มาลอง ไม้
ถ้ามีการมีงานสองวันตัดได้วันนี้ บอกไป พรุ่งนี้จัดได้
เดี๋ยวเขาจะ ไปหาไม้ทำนั่งร้านซ่อมข้างบนอีก ไอ้หมวกข้างบนน่ะดอกเห็ดน่ะ มันหล่นลงมาทีละชิ้นสองชิ้น ปลายปล่องมันก็แตกเขาก็จะซ่อม ฉาบยา มันหลุดลงมาจากข้างบนทีละชิ้นสองชิ้น